ผมกับท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือ focus on ปัญหาของพี่น้องประชาชนดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด อย่างที่บอกผมคงไม่ขอคอมเมนต์เรื่องนี้อีกแล้วเพราะผมเชื่อว่าเรามีกระบวนการยุติธรรมที่โปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็ขาดการไม่มีการ interfere จากทุกๆฝ่าย
ค่ะ
นะครับ
จากจากการแฉกันแบบนี้มันกลายเป็นว่าวงการตำรวจมันเริ่มฉาวไปเรื่อยๆอะค่ะ
ผมว่าเฉาไม่เฉามันขึ้นอยู่กับการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมากกว่านะครับวันนี้ผมถึงเน้นพูดคุยกับทางท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพรุ่งนี้ก็จะไปจริงๆก็เป็นพรุ่งนี้แต่ว่ามีการย้ายไปท่านผู้บัญชาการไม่อยู่เกี่ยวกับเรื่องของสอทนะครับมันตรงตรงนี้คิดว่าเรื่องเรื่องของ การที่จะถูกตำหนิหรือว่าอะไรเนี่ยผมว่าต้องเอาพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง นะครับส่วนเรื่องของมีการกล่าวโทษกันหรืออะไรกันก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับทุกทุกกระบวนการผมเชื่อว่าตอนนี้เรามาถูกทางแล้ว นะครับแล้วทั้งสองท่านเองก็ก็ถูกย้ายไปช่วยราชการแล้วไม่มี ไม่มีการที่จะ influence ได้ในแง่ของกระบวนการยุติธรรมนะครับต้องว่าไปตามข้อเท็จจริงนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ